ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูชมทำดอกกันนะครับผม ต้นนี้เป็นตอที่ไม่สมบูรณ์ผมก็จะไม่ทำขายนะผมก็จะทำเอาไว้ให้เป็นไม้ต้นใหญ่ อันนี้การสร้างฟอร์มเป็นไม้ต้นใหญ่เราก็ปล่อยอย่างเดียวนะปล่อยให้ขึ้นเข้าให้เขาขึ้นฟอร์มอย่างเดียว อันนี้ต้นนี้เอาฝักนะตัวนี้ไม้เอาฝักไม้เสียบสูงตัวนี้กำลังเอาฝัก ก็กำลังเขี่ยฝักนะอันนี้ติดฝักเห็นไหมแบบนี้กำลังติดฝัก ก็อันนี้เป็นไม้ที่เราเสียบเดี๋ยวจะพูดวันหลังก็แล้วกันว่าเราเสียบไม้เป็นพุ่มยังไงทำไมไม้จะไม่ โตไม่ทันกันไม่เสมอกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้วันหลังก็ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมมีปัญหาอะไรลงงานได้ยากมากเลย ก็อันนี้ก็ เป็นไม้เสียบสูงเช่นกัน ไม้ตัวนี้นี่สวยนะ อันนี้เป็นไม้ที่ กิ่งไม่โตมากแต่ว่าเป็นไม้ที่เขาสร้างกิ่งได้เยอะๆนะสร้างกรอบ เวลาเต็มที่ดอกเต็มต้นสวยมากนะในช่วงที่เขาออกดอกเต็มที่ในช่วงหน้าแล้งกัน แต่ว่าแล้งจริงๆน่ะ <laughs> อันนี้ก็แล้งเนาะ เต็มต้นสวย อันนี้ก็ ไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่บางต้นเป็นไม้ที่ปรับปรุงสายพันธุ์แก้สายพันธุ์นะ ทำให้ดอกมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้เป็นไม้เก่าๆเราก็เคยดูกันประจำ อันนี้อันนี้วางในที่ที่ ลาดชันนะก็เลยทำให้เป็นแบบนี้อันนี้ตัวหนึ่งที่เก่าก็เลยไม่ค่อยนำเสนอไม่ค่อยเอามาทำ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ให้ดอกที่สวยเช่นกัน การสร้างความไม้ก็อยู่ที่เราชอบนั่นแหละนะอันนี้ก็ดอกสวยนะ ต้นเล็กเราก็มาทำงานได้เราก็อยู่ที่ว่าเราต้องการใจเย็นหรือใจร้อน ถ้าใจเย็นหน่อยรอให้ต้นตอโตๆหน่อยเราค่อยมาทำงาน หรือเราต้องการ ให้เขาแตกกิ่ง อันนี้ผมตัดกิ่งทิ้งนะตัดกิ่งทิ้ง ผมเอาไว้สองกิ่งพอแล้วก็เอามาขึ้นงานแบบนี้ ผมนิยมชอบทำไม้กิ่งอ่าต้นละสีนะไม่ชอบทำไม้แบบนะชอบทำแบบนี้ต้นเดียวสีเดียวไม่ชอบทำเป็นแฟนซี เพราะว่าก็แล้วแต่ความชอบเพราะว่าผมไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายผมชอบ ชอบงานที่ว่าต้นเดียวมีสีเดียวผมชอบงานแบบนั้นมากกว่า ผมก็ไม่ค่อยทำแฟนซีก็หลายท่านถามแฟนซีมาผมไม่ได้ทำแฟนซีนะครับผมผมทำแต่งานแบบนี้ ก็ อยากพูดนะเรื่องการทำให้ชมแต่ว่าเน็ตผมมันทำไมไม่รู้ ความจำเครื่องอ่ะ มันเต็มเลยเต็ม น้องติดฝักไหมไม่ติดมั้งเนี่ย น่าจะไม่ติดตรงนี้เขี่ยไปเมื่อวานอ่าวันอาทิตย์ที่แล้วไม่ติดหรอกเนาะ เดี๋ยวเขาทำใหม่ก็แล้วกัน ผมหน้ามืด <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยวันหลังก็แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวผมลองลงก่อนว่ามันจะลงได้ไหมนะความจำเครื่องมีปัญหา ในการ ในการโหลดลงงานนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่สาววิชัยคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม